อันนี้โทรกินที่นอนออนไลน์ครับ ผมมาอยู่หน้าร้านนะครับท่าเรือลงแพที่จะไป เนี่ยครับสะพานข้ามแม่น้ำแควให้ดูวิวรอบก่อน ที่ผมจะมาถ่ายตรงนี้ให้ดูครับก็เป็นเพราะผมสนใจแกงมอญนะ ปกติเราจะไปกินแต่พม่าแกงพม่าหนัก แต่ผมว่าหน้าตาคล้ายๆแกงมอญเลย ไอ้แกงพม่าเลยพูดผิด มันเหมือนกันเลยก็เลยไม่รู้ว่าอะไร ไปแล้วพอดีผมขอถ่ายหน่อยคนขายไปแล้วเลยไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร เดี๋ยวชิมให้ดูทุกอย่าง มีแกงอะไรบ้างครับพี่ อันไหนที่เป็นมอญแบบจริงๆอ่ะเหมือนมันแกงมันๆเหมือนพม่านะ
นี่มันก็นี่แหละ นี่ไก่นะ
ไก่ โอเค
นี่แกงเนื้อค่ะ
มีพวกหมูป่าเป็นเก้งไหม
หมูป่าไม่มีตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเนาะ เอา
นี่มัน2-3 วันแล้วมีหมูนี่แกงหมูค่ะ
สองสามไม่มีนะ โอ้โหนี่มันล้วนๆเลยมีอื่นอีกไหมครับ
อ่า อันนี้ผัดกระเจี๊ยบค่ะ
ผัดกระเจี๊ยบดีกว่าไอ้ที่กระเจี๊ยบ
ลงได้
เหมือนของพม่าเลยกระเจี๊ยบนี่
กระเจี๊ยบ ใช่เหมือนพม่าแต่ว่าตอนนั้นไม่พม่าไม่ขายหมู <laughs> แกงมอญค่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ต้องเยอะครับผมอยากลองชิมเอาข้าว
ลองดูได้นิดหน่อยนะลองชิมได้เลย
ผมเอาแต่ใส่ถ้วยอะ
ค่ะ
ถ้วยเดียวไม่เอาข้าว
ค่ะ
ลองดู
เอาแกงยังเลย
ไอ้เนี่ยเดียวนี่อยากลองกระเจี๊ยบ
ค่ะ
ไม่ต้องเยอะก็คิดราคาของพี่มา
ค่ะเอา ค่ะไก่เองได้ค่ะนี่เครื่องในหมูแกงไก่
อันนี้คืออะไรครับ
นี่แกงเนื้ออันนี้เครื่องในไก่ค่ะ
เป็นอะไรไก่อ๋อมันก็คล้ายๆพม่านะ
เครื่องในไก่ เหมือนกับพม่าแล้วนะ
พม่าเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เจี๊ยบเขาใช้ยอดหรือว่าใช้ใบหรือใช้อะไรมัน
ใช่บ่ายค่ะ
ใช้ใบยอดใช่ไหมมันเปรี้ยวๆใช่ไหม
บ่ายกระจิบ ค่ะ
อ่ะผมเอามาลอง เอาถ้วยหนึ่ง ผมไปดูครับผมสั่ง แกงมอญมาลองชิมก่อนนะครับก็ ลองดูว่า ไปกินวันนั้นกินที่มูดองไม่ได้ชิมกินแต่พวกเก้งพวกกวางเยอะไปหน่อยวันนี้ลองที่นี่ดีกว่า
ค่ะ
นี่ กดแกงกระเจี๊ยบเลยเขาชื่อแกงภาษามอญว่าอะไรภาษาพม่าเรียกว่า
ภาษาพม่าชิมบังเจียว
ชิมบังจอถ้าภาษามอญนะ
ภาษามอญนะเจ็บค่ะ
อ๋อคนละภาษาจริงครับแต่อย่างเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
โอเค ผมเอามาลองชิมดู ขอช้อนหน่อยครับ
ไม่เอาข้าวเหรอเอาข้าวป่ะ
นิดเดียว
กินกับข้าว
นิดเดียวดีกว่าปกติไม่กินข้าวเช้า นิดเดียว อ่ะ ลองชิมดูผมกินไม่หมดหรอกตักเยอะเอาออกหน่อยก็ได้ครับเดี๋ยวคิดราคาพี่มาเอาเหลือครึ่งเดียวหนูตักออกครึ่ง เอาไม่เป็นไรครับ กิน เอาครึ่งหนึ่ง โอเค เอาถ้าพี่เดียวขอบคุณครับนั่นแหละ ผมกินให้ดู ครับแนะนำก่อนจริงๆแล้วแกงพม่าล้วนๆเลยนะครับทวายกับที่นี่เมืองไทยเก่าเหมือนกัน บอกได้เลยตั้งแต่ทวายมะลิตะนาวสีอะไรอย่างนี้เหมือนกันเด๊ะเลย หน้าตาอาหารอะไรอย่างนี้ แล้วรัดมอนเก่า
อยากอาหารมอญ
กะเหรี่ยงเงี้ยครับ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ชิมให้ดู วันนั้นจะไปกินที่บ้านมูดองไม่ได้กินเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> กินแกงกวางหมูป่าหมดเลยแล้วก็ อันนี้ครับไม่มีอ่ะจะสั่งหมูป่าใหญ่นะลองดูเป็นยอดกระเจี๊ยบ เปรี้ยวๆชิม หลายคนบอกว่า <laughs> ไม่กล้ากินผมก็ พม่ากินได้คนมอญกินได้เราก็กินได้ครับ นอกจากผมก็กลัวเรื่องถ่ายท้องนะแต่ว่าคงไม่น่าเราผมกินมาหลายอย่างแล้วคงไม่อะไรถ่ายท้องแล้วอ่ะลองชิม อร่อยดี บอกภาษามอญครับ ดูหน้าร้านครับ ถ่ายรูปนะครับ ชุดมอญเหรอ ใช่เหรอ อ่ะชิมไปไปมาอร่อยแล้วไม่น่าตักออกครึ่งเลย ไปมาไม่น่าตักออกครึ่งเลยนะถ้าใส่เต็มชามรู้สึกว่าอร่อยฮะ ตอนแรกคิดว่าไม่กินแล้วอ่ะโอเคในวันนี้เดินทางไกลครับก็กินเลยกิน เรื่องอยากนั่งนานๆ อ้าว คนขาย
อ๋อเป็นฮังเลหมดเลยมีแต่เปลี่ยน
ไปถ่ายรูปให้ดู
เป็นหมูเป็นไก่ ราดข้าวจาน
เกิดเย็บอร่อยดี
ก็นั่งนะ
ไหนแล้วก็ตักเยอะ
ข้าวดีกว่า
คนมาเที่ยวเยอะผมถ่ายรูปมา
จ้ะ
นั่งเลยจ้า
แล้วเดี๋ยวเอากาแฟ
เอายังเดียวเหรอ
อ่ะโอเค
ค่ะอะไรเลยค่ะ
นักเดินทางอย่างผมครับไปไม่เปื่อย ก็จะลืมนะ ช่วงปีใหม่นี้10 วันก็จะเข้ามาลิสกับมอละแมงนะครับก็ติดตามได้เรื่อยๆ
ข้าวจานเดียวจ้า
ฮะ
จานเดียวค่ะ
จานเดียว
อยากไปมาลิสตะนาวสีมากกว่าแต่ว่าดูการเดินทางแล้วลำบากกว่าจะทะลุเกาะสองนี้โอ้โหส่วนใหญ่อยู่บนรถไม่ไหวครับ
แล้วเดี๋ยวเอากาแฟมา ไม่คุณต้องถ่ายลงไปข้าง อ๋อร้าน
มาจะอร่อย
ไข่พะโล้กับไอ้ผักอะค่ะ ใช่
เจสตินบาแด เจสตินบาแด ภาษามอญเนี่ยอะไรไม่รู้นะ ขอบคุณเนี่ยไม่ได้เรียนครับเดี๋ยวรอเรียน คำที่สอง ที่มีกาแฟไหมครับ กาแฟแก้ว
แต่นอนเมื่อคืนโอ้โหหลับดีจริง
หลับดีนะ
หลับแล้วเพลียไปรู้อ่ะ
ทั้งหลับทั้งเพลีย
ตื่นมานึกว่าสว่างเนี่ยได้ตี 2เออมันสว่างช้าจังเว้ย
คำที่สอง
อืมพระก็อยู่ฝั่งนี้
หมดชามแล้ว
หลวงพ่อธรรมะ
หลวงพ่ออุตมะ อะไรขึ้นไปเนี่ยนะ
ปกติรถยนต์มันจะขับมาทางนี้ได้นะรถยนต์จะขับอ้อมมาเนี้ย
ที่เรามาคราวแล้วอ่ะ
อืม
มันอ้อมตรงวัดมีวัดเลย
อืม
ผมก็บอกวัดโน้นบอกเฮ้ยไม่ใช่อะไรกัน
อืมก็ยังงงอยู่เลย
ร้อนหรือร้อน
ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ที่มาเราก็เดินมาแล้วมันพักศาลานี่ไง
อืม
ตอนนี้
แล้วเราก็งงเอ๊ะตรงไหนแน่เนี่ย
กี่ปีแล้ว
15 ปี
20 ปีมั้งอะ
อร่อยจะได้อ่ะโอเคกินที่นอนเอาละอันน่าดูครับ
นะ 15 ปี20 ปี
มาแล้วครับดูวิดีโอในการเดินทางอันนี้เป็น
ตอนยังเด็กอยู่
ก่อนเนี่ย
ข้าวแกงมอญนะครับ
หนู
นอน
ให้ได้ดู
หยิบ
น้ำชากับพี่เดียวค่ะ
ไม่ใช่ ไม่มีครับ
เติมให้ มาเติมน้ำชาให้หน่อยดิ
นี่ครับเจ้าของแพเมื่อวาน นี่เจ้าของแพที่ผมมาพักใช่ไหมครับ ไปละนู่นเจ้าของแพ อันนี้ร้านข้าวแกง